สวัสดีครับ คอกาแฟสายศึกษา วันนี้เราจะพาเจาะลึกสายพันธุ์ กาแฟที่ได้รับความสนใจจากวงการ Specialty Coffee ทั่วโลก นั่นคือ Panama Esmeralda Geisha Wash สายพันธุ์ Geisha ถูกปลูกในประเทศปานามา ที่ความสูง พันหกร้อย ถึง พันแปดร้อย เมตร MASL ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ต่อการพัฒนาความซับซ้อนทางรสชาติ การปลูกในระดับความสูงนี้ คือปัจจัยหลักที่ทำให้ Geisha โดดเด่นกว่าสายพันธุ์อื่น เมล็ดนี้ผ่านกระบวนการ Washed Process ที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเน้นความสะอาดและความบริสุทธิ์ของเมล็ดกาแฟ เพื่อให้โปรไฟล์รสชาติที่ละเอียดอ่อนของ Geisha ถูกนำเสนอออกมาอย่างสมบูรณ์ที่สุด เมื่อชงด้วยวิธีที่เหมาะสม คุณจะพบกับลักษณะเฉพาะของ Geisha คือ floral and fruity ความหอมหรูหราของ white floral ตามด้วยรสผลไม้รสเปรี้ยวอมหวาน อย่าง orange และ strawberry sweetness ผสานความสดชื่นของ lemongrass และความหวานนุ่มของ sweet honey คุณสมบัติ เมล็ดนี้ถูกคั่วแบบ Omni Roast ทำให้สามารถใช้ได้ทั้งการชงแบบฟิลเตอร์และเอสเปรสโซ่ครับ